โอ้ ผมอยากมีลูกผู้ชายครับผม
ค่ะ กี่คน
ไม่แต่ความจริงอยากถ้าถ้าคนแรกอยากเป็นให้เป็นผู้ชายแล้วคนที่สองอาจจะเป็นผู้หญิง
ค่ะ
มันจะได้ให้พี่ชายดูแลน้องสาวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเราล่ะ
ของผม ถ้า คนแรกก็อยากได้ผู้ชายเหมือนกันเพราะว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติมีลูกสาวอย่างเงี้ยผมอาจจะ
เป็นห่วง
เป็นคนห่วงห่วงลูกสาวเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นลูกชายก็อาจจะ เอออย่างน้อยก็มีคนช่วยแบ่งเบาภาระหน้าที่การงานแล้วมีแล้วตอนเขาโตขึ้นถ้าเกิดมีคนที่สองก็อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ
อ่า คือมีลูกชายแล้วให้ลูกชายดาวบ้านให้ บ้านที่เราอยากได้
เอาเอาเอาเผื่อเผื่อให้แบบมาดูแลเราตอนที่แบบเรา
อ๋อ ดูแลเราตอนแก่
เราทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้
อ่ะโอเคแล้วคราวนี้เราสมมุตินะว่าสองตัวนี้เป็น baby ของเรา เลือกเลยค่ะ คนละตัวค่ะ
Do you wanna build a snowman?
อือหือ ร้องเพลงจีบกัน เราก็ต้องร้องต่อนะ
อันนี้เป็นพี่ชายเป็นน้องนู้นเป็นน้องสาวแล้วกัน
ได้ครับ
พี่ชายน้องสาว ภารกิจแรกนะคะ ตั้งชื่อให้ baby หน่อยค่ะ ให้ baby ชื่ออะไรคะ
ชื่ออเล็กซานเดอร์ครับ
อเล็กซานเดอร์
งั้นก็เป็นอเล็กซานดี้แล้วแหละ
นาตาชา
โรมานอฟ
ให้ทำแฮชแท็กไว้เลยนะจ๊ะ แฮชแท็ก Alexander and Natasha โอเคค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะให้แต่งตัวให้
ครับ
baby ของคุณค่ะ
อ่า
ได้ครับ
<laughs> ชอบอันนี้จัง แว่นเฟียวเฟียว
Alexander and Natasha เธอเราอยากถ่ายรูปกับเขาอ่ะ ให้เขาทำอะไรแล้วเธอถ่ายรูปให้เราหน่อยได้ปะแล้วส่งมาใน direct message นะ อยากถ่ายรูปกับดารา เธอก็แต่งตัวไปสิ จะได้ดูเป็น candid จะดูแกล้งๆอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม เธอ เธอเคยแต่งตัวให้ baby ไหมอ่ะ มันน่าจะเข้าทางข้างล่างนะ เฮ้ย มันเป็น เธอ มาช่วยหน่อยสิ เออเดี๋ยวขออนุญาตเชิญนางพยาบาล ที่อยู่ตรงนี้มาช่วยใส่ให้หน่อย อืม แต่งตัวให้ baby อเล็กซานเดอร์และนาตาชา ชื่ออินเตอร์มาก ใช่ อย่างงี้แรกๆก็อย่างนี้แหละ baby เพิ่งคลอด เดี๋ยวก็ชินนะคะ เดี๋ยว daddy ก็ชิน โอ้ daddy daddy ให้ให้ baby ใส่เป็นไหล่เบี่ยงเหรอคะ daddy daddy น้องอเล็กซ์เขาไหล่เบี่ยงอ่ะ อ้าว สงสารหัวน้องไหม น้องหัวยุ่งหมดแล้วโอ้ย เออ โอ้โห กลัวกลัวลูกโป๊เหรอ อ๋อ เดี๋ยวลูกโป๊ให้ใส่เสื้อทับ ทำไมไม่ใส่เสื้อก่อน อ๋อ เดี๋ยวน้องหนาวเนาะ ไม่หรอก เรารู้กลัวลูกโป๊ ก้มระวังนะลูก เดี๋ยวโป๊ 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 สนุกดีนะคะ ไม่น่าจะมีที่ไหนมีกิจกรรมแบบนี้ให้เล่นด้วย เคยเล่นตุ๊กตาไหมอะถามจริงๆ ดู ดู ดูแล้วไม่ใช่นะ ดูแล้วไม่เคยเล่น ช่วยไหมเธอ เออ คนหนึ่งใส่แว่น คนหนึ่ง สะพายกระเป๋า ใส่แมสด้วย ช่วงนี้เขากำลังรณรงค์อยู่อะ <laughs> ใส่แมสด้วย โถ น่าเอ็นดู เออเขาตะมุตะมิดีเนาะแบบนิ่งๆแบบน่ารักอ่ะ โถ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแนทเขาจะแบบวิ่งแล้วมันแมสหลุดใช่ไหมลูก ต้องผูกไว้ดีๆใช่ไหม ส่วนอันนี้นะคะ ดูได้นะคะ พ่อของลูกนะคะ วิธีการคือยัดเข้าไปในเสื้อนะคะ ไม่ให้แมสหลุด อืม อ่ะกอดไว้นิดนึงค่ะ ถ่ายภาพนิดนึงนะคะ ภาพครอบครัวนะคะ ยืนหน้าโต๊ะ